อาตมาก็เตือนใจเตือนภัยท่านทุกปีนะท่านนะ เตือนทุกปี อย่าให้เทียนขาดบ้านอย่าให้อาหารขาดครัวอย่าให้เงินทองขาดตัวอย่าให้พ่อแม่ลูกไกลตาอย่าให้สามีภรรยาไกลตนอย่าซุกซนเดินทางไกลเตรียมเรือไว้ที่บ้าน ฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศ ระวัง เตรียมยาเรื่องโรคระบาด ระวังสัตว์ประหลาดประหลาดเข้าบ้านเรือนเรา เพราะเป็นฤดูของอุทกภัยอุทกภัยวาตภัยมันก็มาด้วยกัน แล้วฉาตกภัยมันก็มาท่านความหิวโหยมันก็มา ไอ้โจรภัยอาจจะลดน้อยลงหน่อยมันก็อดอยากตายอยากเหมือนกันไอ้ไอ้พวกนี้สาหัส ไอ้พวกติดยาก็สาหัส แต่เขาจะพูดไปถึงว่าอย่าให้อาหารขาดครัวอย่าให้เงินทองขาดตัว มีเงินเตรียมเอาไว้ ไอ้ อ่าไอ้เติมเงินทางอะไร ทาง เอ่อ ทางออนไลน์ทางอะไรเนี่ยถึงเวลามันไม่ได้หรอกท่าน ทุกคนต้องการเงินสด ท่านจะเก็บเงินยังไงเก็บหลายๆที่ ใส่ถุงซิปซะสิท่าน แล้วบอกคนในบ้าน แล้วทำอย่างไรให้มันปลอดภัย ทำอย่างไรเมื่อเกิดอุทกภัยแล้วเราจะสามารถใช้เงินนั้นได้ แลกเงินเอาไว้สิท่าน แบงค์ย่อยๆแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยแลกเอาไว้ อาจจะแลกยากหน่อยเหรียญไม่ต้องแลกท่าน แล้วก็ใส่ถุงซิปไป ตีลมเข้าไปท่าน หรือถ้าจัดบรรจุอะไรก็แล้วแต่พระโทษเดี๋ยวนี้มัน ฝาโฟมมันไปแปะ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 มันว่า เห็นไหม แล้วก็เจาะรูมันว่ามันมีอะไรมันก็เราก็คว้ามันได้ เพราะฉะนั้นเงินทองเป็นเรื่องสำคัญ ถึงเวลานั้นท่านกดออนไลน์ไม่ได้หรอก ยายพ่อแม่ลูกไกลตา พ่อแม่ลูกอย่าไกลตาท่านยามฤดูฝน อย่ามาไกลตา อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าลมกระแสไฟฟ้ามา ยุ่งท่านยุ่งอยู่ยาที่ต้องรับประทานกัน สำหรับคนเป็นโรคบางโรคที่ขาดยาไม่ได้ สำหรับการละการฟอกไต สำหรับการนัดหมายของหมอ มันวิกฤตทุกอย่างท่านผู้ชมทุกท่าน เพราะฉะนั้นอย่าพ่อแม่ลูก ลูกเล็กลูกเขือนอย่าไกลตาเตือนใจเขาไว้ ถ้าอย่างนี้แล้ว เราก็จะปลอดภัยในฤดูฝนจากเดือนกรกฎาคมถึง ต้นพฤศจิกาจึงเป็นช่วงที่เราปลอดภัย จากอุทกภัยในฤดูฝน